ทุกคนคะมื้อนี้มาเก็บผักกัน สิมีเก็บก็สิมีเป็นเคลแล้วก็มีกวางตุ้งม่วงนะคะทุกคนค่ะที่กินได้แล้ว เคลนี่เฮาก็ เก็บเรื่อยๆ เพราะว่าแฮ่งเก็บแฮ่งแตกเนาะค่ะเนาะ เหลือแต่ถอนหญ้ายังบ่ได้ถอน ว่าสิเอา ต้นเพิ่นไปชำนะคะเด้อเพราะว่านี่กิ่งเนี่ยกิ่งเพิ่นแตกออกเต็มเลยอะ ต้องเอาไปชำมันเพิ่นจั่งสิใหญ่ เป็นเคลไดโนเสาร์แล้วก็สิมีเดซิเดซิงบูนะคะ อันนี้เป็นเดซิงบู ยิ่ง ยอดอ่อนๆนี่ก็สิ ก็สิโอเคอยู่นะคะแต่ว่าขั้น ขั้นล่างๆนี่เพิ่นสิค่อนข้างแข็งเนาะค่ะเนาะ ข้างบนแน่นี่ก็สิโอเค กินก็สิกินสดๆก็สิแซ่บอยู่ แต่ถ้ายอดที่ว่ามันอยู่ต่ำๆนี่เราก็เอาไปผัดอิหยังได้เพราะว่ามันจะเริ่มแข็งแล้ว โอ้โหโยกโยก อันนี้นี่มีกิ่งหนึ่งนะคะนี่ เราจะเอาไปชำอยู่ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็ได้เนาะ มันมีผักชีนำ เนี่ยค่ะเป็น เคลใบหงิกเนี่ย เหลืออยู่ต้นเดียวเด้อค่ะก็เลยว่า สิขยายพันธุ์เพิ่มสิเอาไปชำเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นแตก เฮานอนไว้แล้วเพิ่นแตกยอดออกมาเด้อค่ะเฮาก็สิเอาไปชำ เพื่อว่าสิได้เพิ่มอีกจักต้นเนาะค่ะเนาะ ใบหงิก อันนี้ก็ได้ซินบูสีเพิ่นสีม่วงๆสีเพิ่นสวยดีเด้อค่ะทุกคนค่ะ แต่ก็กินโอเคอยู่ รสชาติคือกันเนาะเคล ไดโนเสาร์บ่ว่าสิเป็นไดโนเสาร์หรือว่า เดซิงบูก็รสชาติคล้ายๆกัน ใบนี่แหว่งไปแล้ว ต้องสิ เด็ดออกให้เพิ่นแตกใหม่เด้อค่ะ เราจั่งสิได้เก็บกินอ่อนๆ คันบ่ค่อยเด็ดเนี่ยโอกาสสิได้กินแก่หลาย <laughs> โอ้โหเบิ่งติล่ะบ่ได้ถอนหญ้าเลย สิค่อนข้างรกแหน่จักหน่อย เห็นบ่ได้เด้อค่ะ เก็บผักยามใดก็ต้องได้ถอนนำถอนหญ้านำ อดใจบ่ได้ อันที่เราชำไว้นี่ก็ถือว่าได้ผลอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็ใหญ่แล้วเห็นบ่นี่ นี่ค่ะทุกคนค่ะนี่ นี่เราชำไว้เลยนี่ ข้างล่างตัดออกแต่งออกก่อนใบบ่งามแล้ว เพิ่นกำลังจะแตกใหม่เห็นบ่คะตอนแรกก็ต้นน้อยๆหนึ่ง อันนี้น่ะน่าจะเป็นเดซินบูคือกัน มีเวลาต้องมาถอนดีๆแล้วก็พรวนดินนะคะ ว้าว พอแล้วค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บต่ออีก ไปเก็บกวางตุ้งต่ออีกในแปลงนี้ด้วยค่ะ ข้างกันนี่แหละหมุนมาก็เจอแล้วนี่ อันนี้ห้องพอแล้วได้หลายแล้วเนี่ย ผัดก็ได้กินสดๆก็ได้เด้อค่ะ ไปกินตลอดนำ อันนี้เป็นสีม่วงไปละ ไปแล้วค่ะโทษค่ะ สวยๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะเด้อฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้เรานำ บ๊ายบายค่ะ